สวัสดีจ้าเพื่อนๆ และพี่น้องทุกคน วันนี้ดูน่าพาทัวร์มีเคล็ดลับดีๆ มาให้เพื่อนๆและ ทุกคนได้รู้นะว่าการปลูกต้นกล้วยไม้ เราเห็นตามร้านมันสวยมาก แต่พอเรามาปลูกทำไม ดอกมันถึงได้ร่วงง่ายจังเลย วันนี้เรามีเคล็ดลับมานะอืม นี่สิ่งที่เราเตรียมนี่ก็คือน้ำน้ำฝน น้ำฝน ที่เราไว้ในถังไว้ เก็บไว้ในถัง หรือน้ำต้มสุก ที่เราปล่อยให้มันเย็น ปล่อยปล่อยให้มันเย็นแล้วเราก็เอาต้นกล้วยไม้เนี่ยที่เรามีอย่างนี้นะ อืม แช่ แช่ไปเลยนะนะเพื่อนๆประมาณหนึ่งชั่วโมง หรือ ประมาณ สองชั่วโมงก็ได้ เราแช่มันไว้อย่างนี้เลย อืม อันนี้อันนี้ ดูน่าทำให้ดูนะ มาแช่ไว้ แล้ว ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันจะน้ำที่เราแช่สมมุติเราแช่ไว้อย่างนี้แล้วนะ ได้หนึ่งหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ เราก็เตรียมกระถางไว้ ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ใส่เลย ใส่เข้าไปในกระถางอย่างนี้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมัน มันจะอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ แล้วถ้าอีกหนึ่งอาทิตย์เราเห็นว่าไอ้พวกดินตรงข้างบนนี้ มันแห้งๆเราก็ทำลักษณะเหมือนเดิม คือแช่ในน้ำฝนหรือน้ำต้มสุกที่เราต้มไว้แล้วหนึ่งชั่วโมง ที่ที่เราต้มไว้แล้วให้มันเย็นนะ แล้วเราแช่ไว้หนึ่งถึงสองชั่วโมง อยู่ได้หนึ่งถึง อยู่ได้เป็นอาทิตย์ แล้วดอกจะอยู่ได้ถึงสามถึงสี่เดือน โดยที่ไม่ร่วง อย่าลืมนะเพื่อนๆ ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งที่เราจะรดน้ำกล้วยไม้ ไม่ว่ากล้วยไม้พันธุ์ไหน กล้วยเล็กกล้วยใหญ่ เราสามารถทำแบบนี้ได้ทั้งนั้น อันนี้คือเคล็ดลับดีๆที่ดูน่าพาทัวร์บอกนะ เพื่อนๆ ยังไงก็ถ้าเป็นต้นไม้ธรรมดาหรือแบบต้นอย่างนั้น เราก็ เราก็เอาน้ำ น้ำที่น้ำฝนของเราก็ได้ ถ้าเพื่อนๆอยู่เมืองไทยน้ำฝน เรารองน้ำฝนไว้ เอาไว้รดต้นไม้รดอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งก็ยังดี เพราะว่ามันดูดขึ้นมานะอาทิตย์ละครั้งมันก็แห้ง แต่มันไม่เป็นไรถ้าเรารู้ว่าเออเราครบอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตรงนี้มันแห้งแล้ว เราก็ทำเหมือนเดิม ยกขึ้นมา แช่น้ำแช่น้ำน้ำต้มสุก ชั่วโมงถึงสองชั่วโมง อืมหรือไม่น้ำฝนของเรา ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงสิเราก็ใส่กระถางเหมือนเดิม แล้วมันก็จะอยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง ดอกมันก็จะอยู่สามสี่เดือนนะคะ อืม ยังไงเคล็ดลับอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องได้รู้ไว้นะว่าคนที่ชอบกล้วยไม้ หรือว่าคนที่คิดจะอยากจะปลูกต้นไม้นะ เพราะว่ากล้วยไม้ที่นี่อยู่นาน เพราะว่าวิธีนี้อยู่ที่นี่ อืมอยู่ที่เมืองนอกมันมันอยู่ได้นาน หรืออยู่ที่เมืองไทยก็สามารถอยู่ได้นานเหมือนกัน ถ้าเราน้ำต้มสุกหรือน้ำฝน ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ และพี่น้องทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามและ subscribe ดูน่าพาทัวร์จะพาไปทุกที่ที่ดูน่าไป ขอบคุณค่ะ